ที่ยังไม่นอนทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมีเหรียญพิเศษขององค์หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ ซึ่งเป็นสุดๆแห่งเหรียญนิยมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญประทับยืนซึ่งต่างจากเหรียญปกติทั่วไปนะ โดยส่วนใหญ่แอดจะเห็นเหรียญที่เป็นครึ่งองค์ หันข้างครึ่งองค์นะครับ ส่วนมาก แต่นี่เป็นเหรียญที่เป็นเหรียญประทับยืนหลวงปู่แหวนนะครับ เต็มองค์ และท่านถือประคองไม้เท้านะที่มือขวาท่านมือซ้ายท่านแนบลำตัวตามที่ FC เห็นนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นรวมใจปี 2518 นะครับ สร้างโดยสำนักพระราชวังนะครับ เพื่อเป็นที่ระลึกและขวัญกำลังใจแก่ข้าราชการข้าราชบริพารนะครับ ในพระองค์ นะมาดูองค์ประกอบของเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญค่อนข้างเก่าแก่มากๆนะครับ มีตอกโค้ดสำคัญ แอดคงไม่ต้องบอกว่าเหรียญนี้แท้หรือไม่แท้ เพราะเป็นเหรียญชัดเจนในรายละเอียดมากๆ และเหรียญนี้เป็นเหรียญแห่งบรมครูผ่านประสบการณ์ มามากๆนะครับ ที่ตรงกลางประทับองค์หลวงปู่แหวนสุจินโน ท่านประคองไม้เท้าไว้ที่มือขวาและดวงใบหน้าของท่านนั้น มีการเลือนบ้างจากการผ่านประสบการณ์ ด้านบนเหมือนมีกลีบดอกไม้นะครับเป็นรูปดอกไม้แล้วมีใบหลายๆชั้น และมีอักขระยันต์อยู่ด้านบนนะครับ อักขระยันต์อยู่ด้านบนเป็นยันต์องค์หลวงปู่นะครับ และจารึกข้อความนะครับ หลวงปู่แหวนสุจินโนชื่อของท่านที่ด้านซ้าย นะด้านขวาวัดดอยแม่ปัง นะครับ วัดดอยแม่ปังเชียงใหม่นะครับ และตรงนี้มีโค้ดสำคัญเป็นโค้ดหมายเลข 9 นะครับ ซึ่งทำไมต้องโค้ดหมายเลข 9 นะครับ อันนี้อาจจะหมายถึงการจัดสร้างโดยสำนักพระราชวัง ซึ่งในขณะนั้นนะครับปี 18 สำนักพระราชวังในพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ และพลิกไปด้านหลังเหรียญนะครับ โอ้โห เหรียญนี้นะครับ จะมีพระมหาพิชัยมงกุฎครอบอยู่ด้านบนด้านล่างเป็นอุณาโลมนะหมายเลข9นะครับ ชัดเจน และมีรูปหัวใจนะครับ อยู่ด้านบนหัวใจใหญ่ที่สุดและลอยๆเรียงด้วยหัวใจ หลายดวงนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นรวมใจนะเหรียญรุ่นรวมใจและจารึก ปีจัดสร้าง2518ชัดเจนนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ชัดเจนในรายละเอียดออกมาและเป็นเหรียญแห่งบรมครูนะครับ องค์หลวงปู่แหวนสุจินโนนั้นท่านเป็นพระอรหันต์และเป็นพระอริยสงฆ์องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตเถระ ชัดเจนนะครับท่านมีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอนาอ้อจังหวัดเลยนะครับ ถ้าแอดพูดผิดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับและด้วยความศรัทธาและความเคารพนับถือจริงๆแอดขอให้บารมีองค์หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับจงดลบันดาลให้ FC ประสบความสุขสำเร็จสมหวังทุกเรื่อง หลายท่านบอกว่าหลวงปู่เป็น ผมไม่อยากจะ บูชาหลวงปู่เนื่องจากหลวงปู่คอเอียงอันนี้ไม่ใช่นะครับเนื่องจากท่านลักษณะของท่านนั้นเป็นปกติหลวงปู่อยู่แล้วแต่ด้วยบารมีและญาณ ทิพย์อันวิเศษของท่านนะครับญาณอันเป็นมงคลของท่านนั้นนะครับผมคงไม่อาจจะอธิบายแอดคงไม่จะอาจจะอธิบายได้นะครับไม่สามารถบรรยายได้หมดเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงๆที่แอดสัมผัสมาหลายเรื่องนะโดยเฉพาะบารมีของพระอรหันต์พระอริยสงฆ์นะครับที่แอดนับถือหลายรูปที่ปรากฏนะครับ นอกจากองค์หลวงปู่แหวนแล้วก็มีอย่างเช่นอาทิเช่นหลวงปู่คูณนะครับปริสุทธโธหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ที่ วัดบ้านไร่ด่านขุนทดนครราชสีมาบารมีของท่าน นั้นนะครับ ชัดเจนมากๆเนื่องจาก แอดฝัน FC ก็ฝันนะตรงกันและก็ได้เช่าบูชาเหรียญไปบารมีหลวงปู่ก็ครอบคลุมช่วยเหลือทั้งหมดนะครับรวมถึงหลวงปู่คง นะครับ ทิติปัญโยวัตคอนะครับคงนครราชสีมาและหลวงพ่อดีวัดหนองจอกและหลายๆรูปนะครับ รวมถึงนะครับ หลวงพ่อสมศักดิ์วัดทวีการะอนันต์นะครับซึ่ง FC ฝัน แม่นมากๆนะครับและก็ท่านและบารมีแห่ง ย่าโมนครราชสีมาเดี๋ยวอีกสักครู่แล้วอีกไม่กี่วันแอดก็จะได้ปล่อยนะครับ ไลลิกเพลง ทุ่งสำริดอธิษฐานบารมี อธิษฐานซึ่งเป็นการเชิดชูบุญญาบารมีของย่าโมท้าวสุรนารีนะครับเดี๋ยวจะให้ FC ทุกท่านช่วยแชร์ต่ออันนี้เป็นเหรียญรุ่นรวมใจหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ รุ่นรวมใจสำนักพระราชวังจัดสร้างปี 18 แห่งความขลังเหรียญแห่งความขลังชัดเจนมากๆนะครับฝากช่วยแชร์ต่อและส่งต่อท่านใดที่นับถือศรัทธาก็ขอให้เกิดบุญญาบารมีกับ FC มากๆหาก FC สนใจเหรียญรายการใดก็ติดต่อทักทายกันเข้ามาที่ 0847909452 หมายเลขที่ให้ไว้ใต้ไลฟ์หรือจะแอดไลน์ ID มาเบอร์เดียวกันนะครับ มาพูดคุยและก็สอบถามติดต่อเช่าบูชาขอบคุณมากๆนะครับขออานิสงส์แห่งการรับชมจงบังเกิดกับ FC ทุกท่านสุขสำเร็จสมหวังในทุกๆเรื่องครับสวัสดีครับ นะครับในไลฟ์นี้แอดได้อัญเชิญเหรียญมงคลสำคัญนะพุทธคุณครอบจักรวาล มานำเสนอ FC ทุกท่านนะครับให้ได้ชื่นชมพระบารมีปกเกล้า และความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแห่ง สุพรรณหงส์นะครับหรือนกสุพรรณหงส์ที่อยู่ด้านหลังเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ที่ด้านนอกด้านในเป็นเครื่องแบบเต็มยศจอมทัพไทยนะครับ ทรงผินพระพักตร์ไปที่ด้านขวาของเหรียญ ถ้ามองจากแอดนะครับจะเป็นด้านซ้ายของเหรียญ FC จะอาจจะมองเห็นเป็นด้านขวานะครับแต่โดย จริงๆแล้วนั้นก็คือผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญตรงคำว่า ภูมิพลอดุลยเดชพระนามของพระองค์ท่านและจารึกนะครับคำว่ารัชกาลที่ 9 ที่ด้านขวาของเหรียญ ตรงด้านหลังพระวรกายนะครับ มี เห็นเส้นพระเกศาชัดเจนเห็นพระพักตร์ชัดเจนนะครับมีรอย แย้มพระโอษฐ์ที่เปี่ยมไปด้วยน้ำพระราชหฤทัยนะครับห่วงใย ประสบนิกรชาวไทยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญกระทัดรัดยังมองยังไงก็ยังสวยดีมีเสน่ห์นะครับ แล้วลักษณะของเหรียญนี้นะครับ มีฟันเฟืองนะครับแล้วก็มีสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาล นะครับ แต้มอยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> แต้มอยู่ตรงขอบ เหรียญ <coughs> ขออภัยนะครับพอพลิกไปด้านหลังนั้น ประทับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับมีลักษณะเป็นพู่ย้อยลงมา ตรงปากของนกสุพรรณหงส์นะครับและก็มีพระบรมมหาราชวังหรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามอยู่ด้านหลัง นะครับ ซึ่งด้านข้างนั้นนะครับเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ และจะเลือกข้อความ 5 บาทนะครับประเทศไทยพ.ศ. 2530 นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่นิยมมากๆนะครับเรียน FC ไลน์นี้แอดได้ นำเอาสิ่งดีๆมาฝากให้กับ FC ทุกท่านนะครับในไลน์นี้เป็นการให้ชมเหรียญรุ่น 2 บล็อกน้ำกลวงพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรปี 07 นะครับ ก่อนอื่นขอนำเรียนประวัติของท่านพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรหรือหลวงปู่ฟั่นอาจารโรเกิดเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2442 นะครับ ละสังขารวันที่ 4 มกราคม 2520 นะครับ ส่วนนิกายของท่านนั้นสังกัดธรรมยุติกานิกายนะครับหรือธรรมยุตนะครับนิกายธรรมยุต ที่อยู่ของท่านก็คือวัดป่าอุดมสมพรพันนานิคม นะครับสกลนครนะครับ ท่านอุปสมบทเมื่อพุทธศักราช 2462 พรรษาของท่านนะครับ จบท่านละสังขารนั้น 57 พรรษา ท่านเกิด วันอาทิตย์นะครับขึ้น 14 ค่ำเดือน 9 ปีกุลนะครับ ท่านเกิดวันที่ 20 สิงหาคม 2412 ดังที่นำเรียนนะครับที่บ้านม่วงไข่ตำบลพันนา อำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับหลวงปู่ฟั่นนั้นเป็นคนสกลนครโดยกำเนิด เป็นบุตรคนที่ 5 ของ เจ้าชัยกุมารหรือเมานะครับในตระกูลสุวรรณวงศ์ อดีตเจ้าเมืองพันนานิคมนะครับ พ่อของท่านนั้นเป็นเจ้าเมืองอดีตเจ้าเมืองนะครับพรรณานิคม มารดาของท่านชื่อนางนุ้ย นะครับมารดาของท่านชื่อนางนุ้ย พระอาจารย์ฟั่นครั้งวัยเยาว์มีความประพฤติเรียบร้อย นิสัยโอบอ้อมอารีขยันหมั่นเพียร นะครับมีความประพฤติเรียบร้อยอดทนต่ออุปสรรค นะครับช่วยเหลือกิจการงานของบิดามารดาโดยไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก การศึกษาของท่านนั้นได้เข้าศึกษาชั้นประถมที่โรงเรียนวัดโพชัยบ้านม่วงไข่ และเข้าไปศึกษาต่อกับพี่เขยที่เป็นปลัดขวาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ช่วงนั้นทีแรกท่านอยากรับราชการนะครับแต่ต่อมา ได้เห็นความเป็นอนิจจังของผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ จึงได้เปลี่ยนความตั้งใจและได้บรรพชาเป็นสามเณร ที่วัดพลทองบ้านบะทอง ซึ่งเป็นวัดมหานิกายของพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระนะครับ เป็นมหานิกายนะครับทานโทษนะ ต่อจากนั้นในปี 2463 นี้ตอนสำคัญนะครับ ปี 2463 ท่านได้ถวายตัวเป็นศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ หรือหลวงปู่มั่นนะครับและได้ ขอยติเป็นธรรมยุติกานิกายนะครับ เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2468 ที่วัดโพธิสมพร จังหวัดอุดรธานี โดยมีพระธรรมเจดีย์จูม พันธุโลเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ อายุได้ 20 ท่านได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดสิทธิบังคมตำบล ไร่อำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนคร โดยมีพระครูปล้องเป็นอุปัชฌาย์และเป็นผู้สอนการเจริญกรรมฐานตลอดพรรษาแรก ออกพรรษาแล้วท่านกลับมาพำนักที่วัดพลทอง ซึ่งมีพระครูสกลสมณกิจเป็นเจ้าอาวาสและวิปัสสนาจารย์นะครับ หลังจากนั้นพระภิกษุฟั่น อาจโรออกจากธุดงค์และเจริญภาวนาในช่วงชีวิตบรรพชิตของหลวงปู่ท่านได้ธุดงค์ไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อเผยแพร่ธรรมคำสอนจนกระทั่งเป็นที่นับถือศรัทธาของญาติโยม และได้รับการยกย่องว่าเป็นอริยสงฆ์องค์หนึ่ง ท่านมี ศิษย์ที่เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหลายรูปนะครับ เช่น พระโพธิธรรมาจารย์เถระสุวัตสุวัจโจนะครับ สมเด็จพระอริยวงศา สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชนะครับอัมพรอัมพโรปัจจุบันนะครับก็เป็นลูกศิษย์ของท่าน ในการละสังขารนะครับวันที่ 4 มกราคม 2520 ณ วัดป่าอุดมสมพรซึ่งถือเป็นอนุสรณ์สถานที่สำคัญของท่าน สิริรวมอายุได้ 77 ปีพรรษา 58 นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสรงน้ำศพนะครับ และพระราชทาน หีบทองประกอบศพนะครับ จนถึงวันที่ 21 มกราคม 2521 จึงได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเพลิงศพเป็นการส่วนพระองค์ ในบริเวณที่ พระราชทานเพลิงศพของพระอาจารย์ฟั่น ได้มีการสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์พระอาจารย์ฟั่นอาจารโร สูง 27.9 เมตร ลักษณะเป็นเจดีย์ปลายแหลม ฐานกลมขึ้นรูปด้วยกลีบบัวหุ้มฐาน 3 ชั้น แต่ละกลีบ ตกแต่งด้วยกระเบื้องเป็นรูปพระอาจารย์ฟั่นพระอาจารย์ต่างๆนะครับ ภายในเจดีย์มีรูปปั้นพระอาจารย์ฟั่นถือไม้เท้าขนาดเท่าองค์จริง มีตู้กระจกบรรจุ เครื่องอัฐบริขารของท่านนะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนับเป็นพระอรหันต์นะครับรูปสำคัญของประเทศไทย และเป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระ นะครับเมื่อครั้งเป็นสามเณรนะครับ ตั้งแต่เป็นสามเณรนะครับ แล้วก็ตลอดจนการมาเป็นพระภิกษุท่านก็ได้มีวัดปฏิบัติอันงดงามนะครับ วัดที่ท่านสถิตคือวัดป่าอุดมสมพรเหรียญนี้คือ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับบล็อกน้ำกรวงรุ่น 2 ปี 07 นะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับลักษณะใบหน้า ครับดูคมชัดมีรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมพอพลิกไปด้านหลังนั้นมีอักขระยันต์ จารึกอยู่นะครับและจารึกข้อความวัดบ้านนาหัวช้างสกลนคร รุ่น 2 ศิษย์ทอสร้างถวายนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับไลฟ์นี้แอดขออนุญาตนะครับปิด stream เป็นวิดีโอนะครับและฝาก FC ช่วยแชร์ต่อและส่งต่อด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านวันนี้แอดมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระพรหม จะนำมาเล่าให้กับ FC ทุกท่านรับฟังนะครับ พระพรหมเป็นหนึ่งในตรีมูรติ หรือสามมหาเทพของศาสนาพราหมณ์ฮินดู พระพรหมเป็นเทพผู้สร้างสรรค์สรรพสิ่ง ในจักรวาล ทรงเป็นสัญลักษณ์แห่งการกำเนิดและความเมตตา มีสี่พระพักตร์สี่พระกร ถืออาวุธและวัตถุมงคลที่แสดงปัญญา และความรู้และมีพระชายาคือพระสรัสวดี เทพีแห่งปัญญาและความรอบรู้นะครับ พระพรหมเป็นที่เคารพนับถือในฐานะเทพผู้กำเนิดจักรวาลสิ่งมีชีวิต และคัมภีร์พระเวท พระพรหมนั้น มีพาหนะคือหงส์หรือห่านนะครับเป็นพาหนะของท่านนะครับ ส่วนพระชายาก็คือพระนางสรัสวดีเทพีแห่งปัญญาศิลปะและวิทยาการ ในเรื่องของพรหมลิขิตนั้นเป็นความเชื่อของชาวไทยนะครับพระพรหมคือผู้ลิขิตชะตาชีวิตของมนุษย์ ให้มาเจอกันและทำให้เกิดความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะครับ นี้แอดต้องขอขอบคุณการเดินทางของคู่เหรียญมงคล ซึ่งเดินทางบ่อยมากๆนะครับในทุกรอบเดือนนะครับ ซึ่งรอบนี้เดินทางจำนวน1คู่นะครับที่ปลายทางศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรี ด้วยวิธีการนำส่งนะครับ ขอบคุณ FC นะครับสำหรับการเดินทางในวันนี้นะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญที่จะสร้างด้วยโลหะทองแดงนะครับ ด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่สวง เทวดาเล่นดินนะครับ และก็มีลายมือชื่อหลวงปู่นะครับ ประทับอยู่ และมีชื่อหลวงปู่นะครับ ประทับอยู่ที่ด้านล่างนะครับของเหรียญเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่จัดสร้างด้วยโลหะทองแดงมีความหนานะครับ แล้วก็รมดำนะครับ ทั้งสองเหรียญนะครับพลิกไปด้านหลังนะครับ มีรูปวัดไพพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นวัดที่ บรรจุสรีระสังขารหลวงปู่ไว้ในปัจจุบันนะครับ ประทับอยู่ที่ วัดไพรพัฒนานะครับ ซึ่งเป็นรูปวัดนะครับ แล้วจารึกข้อความเทวดาเล่นดินยิ้มรับทรัพย์นะครับ วัดไพรพัฒนาศรีสะเกษเหรียญนี้จะสร้างเมื่อปี 43 นะครับ ขอบคุณปลายทางการเดินทางที่ศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีครับ ขอบคุณครับ พระฤาษีหรือพระพรตมุนี มาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูในประเทศอินเดียโบราณ โดยเป็นนักบวชที่บำเพ็ญตบะในป่าเขา เพื่อแสวงหาความสงบสุขและเป็นผู้รู้พระเวท คำว่าฤาษีแปลว่าผู้เห็น ซึ่งหมายถึงผู้ที่เข้าถึงความรู้พิเศษจากฌาน ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าก็เคยบวชจากฤาษีมาก่อน และฤาษีก็ยังเป็นครูผู้สอนวิชาความรู้ต่างๆ ให้พระองค์ท่าน ฤาษีมีมาก่อนสมัยพุทธกาลและเชื่อว่าผู้เขียนพระเวทคือเหล่าฤาษีนั่นเอง เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในศาสนาพราหมณ์ฮินดู สอนคัมภีร์พระเวทและวิชาความรู้ต่างๆ ฤาษีแปลว่าผู้เห็นหรือผู้แต่งพระเวทในภาษาสันสกฤต หมายถึงผู้ที่สามารถเข้าถึงความรู้พิเศษอันเกิดจากฌาน ฤาษีเป็นนักบวชที่ละทิ้งชีวิตทางโลก ออกบำเพ็ญตบะในที่สงบตามป่าเขาหรือถ้ำ ฤาษีเป็นครูผู้ให้ความรู้วิชาต่างๆ แก่ผู้คนทั้งหลายรวมถึงกษัตริย์ด้วย พระพุทธเจ้าก็ทรงเคยได้รับการบวชฤาษีมาก่อน